หลวงปู่ปั้น สุปันโน วัดสะพานสูง เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน และเวทมนต์คาถา ท่านเป็นหนึ่งในสี่ลูกศิษย์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง นอกเหนือจากสมเด็จพระพุทธบาทปิลันแห่งวัดระฆัง หลวงปู่ภูวัดใหม่อมันตรส หลวงปู่อ้นวัดบางจากอัมพวา หรือแม้แต่หลวงปู่คำแห่งวัดอมรินทร์ ซึ่งแต่ละท่านที่ได้สร้างพระจากผงพุทธคุณที่ได้ร่ำเรียนมาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ล้วนเป็นพระผงยอดนิยมระดับตำนาน หลวงปู่ปั้นท่านได้สืบทอดวิชาลบผงวิเศษทั้งห้าจนสำเร็จ และได้สร้างพระพิมพ์สมเด็จสองพิมพ์ คือ พิมพ์ทรงกลวยลึกและพิมพ์ทรงกลวยตื้น เป็นพระเนื้อผงที่คล้ายพระสมเด็จวัดระฆังมากที่สุด และท่านสร้างไว้จำนวนไม่มาก จึงหายากมาก พุทธคุณครบเครื่องด้านแคล้วคลาด เมตตามหานิยม โชคลาภ คงกระพันชาตรี ผู้บูชาต่างบอกว่ามีประสบการณ์สูงมาก นอกจากนี้ยังมีการสร้างพระปิดตาพิมพ์ฐานสูง หรือพระปิดตามหาอุด ที่หลายคนเรียกว่าพิมพ์ว่าวจุฬา ทำจากเนื้อผงพุทธคุณเช่นกัน และท่านยังได้สร้างพระพิมพ์นาคปรกไปบรรจุที่วัดพระแก้ว เนื่องในโอกาสฉลองกรุงรัตนโกสินทร์มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี ที่เรียกกันในปัจจุบันว่า พระนาคปกกรุวัดพระแก้ว พระของท่านสร้างเมื่อตอนที่ท่านอยู่ที่วัดใหม่ทองเสน มีการเข้าใจกันแต่เดิมว่าหลวงปู่ปั้นท่านอยู่ที่วัดสะพานสูงนั้น แท้จริงแล้วท่านไม่เคยอยู่ที่วัดสะพานสูงเลย ท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สองของวัดใหม่ทองเสน เกียรติกายกรุงเทพ ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เดิมวัดใหม่ทองเสนแยกเป็นสองวัด คือวัดใหญ่ทองเสนและวัดป่าเลไล ภายหลังหลวงปู่ปั้นได้ทำการบูรณะและรวมเป็นวัดเดียว แล้วตั้งชื่อว่าวัดใหม่ทองเสน ภายในวัดมีวิหารหลวงพ่อโตปางป่าเลไล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก สร้างในสมัยเจ้าอาวาสองค์แรก คือพระธรรมอุดมถึก และท่านผู้นี้เป็นพระคู่สวดกับสมเด็จพระพุทธจารย์โต ซึ่งสมเด็จพระพุทธจารย์โตได้มีส่วนร่วมในการสร้างวัดใหม่ทองเสน และพระหลวงพ่อโตปางป่าเลไลนี้ด้วย การที่เข้าใจกันว่าหลวงปู่ปั้นอยู่วัดสะพานสูงนั้น อาจมาจากอาจารย์เจ๊ก ซึ่งเป็นภิกษุอยู่ที่วัดสะพานสูง ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ปั้น อาจารย์เจ๊กองค์นี้เป็นที่ทราบกันดีว่ามีวิชาอาคมเก่งกาจ และได้นำเอาพระเครื่องของหลวงปู่ปั้นมาแจกที่วัดสะพานสูง จึงทำให้ผู้คนเข้าใจว่าหลวงปู่ปั้นอยู่ที่วัดสะพานสูง และก็เล่นหาพระเครื่องของท่านเป็นของวัดสะพานสูง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นพระของที่วัดสะพานสูง หรือวัดใหม่ทองเสน ผู้คนก็ต่างเสาะแสวงหาและอยากได้มาครอบครอง เพราะมวลสารดีเยี่ยม ประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ แต่ก็หายากมากแล้วในปัจจุบัน ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ